มาครับ อ่อมเนื้อ หม้อบักใหญ่หนึ่งครับ หม้อบักใหญ่หนึ่ง ผุ่นอ่อมเนื้อ ใส่ผักอีตู่นะครับ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักอีเลิศ ซ้ำมาปีครับ ผุ่นอะ เบิ่งโลดผุ่นอะ อ่อมเนื้อ โอ้ย หม้อบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่ดีครับ อ่อมเนื้อมันจะแซ่บบ่ มันพี่น้องเอ้ย ผุ่นอะ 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 นะครับ สุดยอด สุดยอด ใส่หลายอย่างแนวกินครับ มันจะแซ่บแนวกินบ้านเฮาครับ หุงข้าวหม้อเลย ผุ่นอะ หุงข้าวหม้อเลยครับ ครับ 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 สายฟินอีหลี ของบ้านเฮาอีหลีครับ ใจต้นบักม่วงครับ มันเย็น อากาศบ่ฮ้อน แซ่บอีหลีครับ ครับ ครับ ซดน้ำก่อน นัวครับ ครับ เบิ่งเบิ่งครับ หม้อบักใหญ่หนึ่ง กินหมดบ่น้อผู้เดียว ครับ ครับ เยอะ เป็นบาย แซ่บ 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 เผ็ด เนี่ย ใส่ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศกับผักอีตู่นะครับ วิ่งครับ มาเป็นไง แซ่บๆ ครับ วิ่งเลย คนเดียว สดกินหมา สด แซ่บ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  เบิ่งครับ ไงผู้เดียวเนาะ เฮ็ดกินผู้เดียวบันบะแซ่บๆ นี่แหละนะครับ บ่แบ่งไผ เฮ็ดอีหยังกินให้มันคุ้มโลดนะครับ กินผักก่อนบัดนี้
เขาว่าเขาบ่ได้ขาย เขาว่าจะเอา
ครับ ครับ พุ้นล่ะ แซ่บๆ ครับ ครับมาก มาเด้อครับ มาเด้อ ผมครับ